บันได 245 ขั้นนะตรงนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่กรรมฐาน นะฮะแล้วก็เนี่ยครับจะมีองค์พระแล้วก็จะมีกำแพงที่คล้ายๆกำแพงวังนะฮะถูกประดับประดาไว้ด้วยถ้วยชามเซรามิกแล้วก็ด้านหน้านะก็จะมีเหมือนรูปปั้นยักษ์เข้ามาคนเดียวแล้วจิตอ่อนก็ยังไงก็แนะนำนะฮะไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ 37 นครศรีธรรมราชโดยท่านสามารถเข้าไปติดตามจังหวัดที่ 1 ในการเดินทางได้ใน playlist ทั่วไทยและสามารถติดตามซีรีส์อื่นๆของบอลไม่ว่าจะเป็นลุยเดี่ยวเนปาลลุยเดี่ยวอาเซียนได้ใน playlist เช่นกันขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ทุกคนสวัสดีฮะวันที่ 179 ของการเดินทางนะโอ้ตอนนี้คือจะ9 โมงแล้วทุกคนตื่นสายหลับสบายนะได้นอนในห้องสบายๆนะนี่สปอนเซอร์นะที่พักอีกหนึ่งคืนนะแต่เดี๋ยวพี่น้องจะพาไปหาดสิชลซึ่งจะอยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อเส้นทางเมื่อวานนะครับเดี๋ยวไปดูหาดสิชลกันสักหน่อยนะฮะก็อ่ะพี่น้องนำไปเลยนี่สายแว้นนะจะไปทั่วไทยใช่ไหมคันนี้เนี่ย
ใช่
<laughs> โอเค อ่ะแหมไปเลยนะครับสวัสดีครับ มีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาไม่เดี๋ยวโอกาสหน้าพาแฟนมาแฟนบอกคิดถึง <laughs> เรายอดไปก่อนแล้ว <laughs> ฮะ พี่น้องจะเป็นก้างขวางคอออกมาพี่ <laughs> เป็นมารหัวใจเหรอ ทุกคนไปดูฮะหาดสิชลอยู่โคตรใกล้เลยฮะกับบ้านพี่น้อง อันนี้เราอยู่ในตัวอำเภอเลยนะในเทศบาลอำเภอสิชลเลยนะ ซึ่งมีชายหาดที่อยู่ในอำเภอเลยฉะนั้นน่าอิจฉาคนอำเภอนี้มากนะฮะอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติขนอมก็เหมือนกันนะ อ๋อโอเควันนี้เป็นเนินทุกคนเป็นศาลเจ้าแล้วเหมือนเป็นจุดชมวิวไม่รู้พี่น้องเขาจะมาทำอะไร <laughs> สวัสดีครับผม พามาชมวิวเหรอ พามาชมวิวพามาชมวิวเมืองสิชลอ๋อ อุ้ยทุกคนข้างบนวิวสวยอุ้ยนู่นฮะเห็นปากแม่น้ำสิชลนะฮะบ้านเรือนสองข้างฝั่งนะครับก็มีเรือประมงนะฮะพร้อมที่จะออกเรือแล้วพอไกลๆนู้นนะฮะมีวิวทิวเขาส่วนทางนี้อ่ะก็เนี่ยฮะมีปากแม่น้ำแล้วก็มีเรือรบด้วย อ่ะแล้วก็ส่วนหาดสิชลก็อยู่ด้านล่างนี่แหละฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าหาดจะสวยแค่ไหนโอ้นู่นมีเรือออกมาพอดีเลย เป็นจุดชมวิวเมืองนะตรงนี้เล็กๆนะ
ใช่ปากแม่น้ำนี่เลย
ใช้ได้ใช้ได้สวยดี
เมื่อก่อนสมัยยังไม่ทำเขื่อนมันจะเป็นคันมันจะเป็นดินหน้าหาดเวลาน้ำลงอะมันเหลือช่องเดียวพวกเราว่ายน้ำไปมาทุกวัน
แต่ตอนนี้มันขยายแล้วนะ
ตอนนี้ไม่
ทำเป็นปากทางให้ออกไปนู่นมีเรือวิ่งเข้าออก อ่ะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศแป๊บ จากจุดชมวิวลงมานิดเดียวนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากอ่าวนะฮะเมืองสิชลนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นเสมือนสวนสาธารณะนั่นแหละทุกคนมีร้านขายของนะแล้วก็มีทางเดินลงไปยังชายหาดนะฮะน่าอิจฉามากนะฮะคนที่แบบอยู่ในเมืองที่แบบติดทะเลนะธรรมชาติภูเขานะเนี่ยมีหาดทรายนะครับไปเล่นน้ำได้นะตรงนี้ก็จะเป็นหาดหินทุกคนก็จะมีกิมมิคในการไปนั่งถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะถือว่านี่แหละฮะสวยงามนะครับแล้วก็มีพี่น้องนะตัวฮาของจังหวัดสิชลนี่แหละฮะ
อำเภอ
อำเภอลืมไปแล้วนะเบลอไงเช้าเดี๋ยวต้องไปหาข้าวกินทุกคนตามนั้นเดี๋ยวยังไงผมกับพี่น้องขอเวลาส่วนตัวไปสวีวีวีกันนะแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวนะครับแล้วก็โบกมือ bye bye พี่น้อง bye bye เลย bye bye <laughs> โอ้เชื่องจังเลยไหนเอาข้างมานี้ <laughs> ทุกคนแล้วเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว อย่ามาเล่นนมนี้ มีเจ้าของแล้วโอ้มุก 5 บาท
พี่ลง สีเสื้อคุ้นๆอ่ะ
10 บาทอะไร อ๋อ
<laughs> ยอกยอกยอก
ไม่ได้ เราต้องไม่พรรคการเมืองเราต้องไม่ให้คนรู้ว่าเราสนับสนุนพรรคอะไรจากสีเสื้อจากการใช้ชีวิตนะไม่ได้เราต้องเป็นกลาง
ไม่ได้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 
เราต้องเป็น <laughs> ตามนั้นทุกคนเดี๋ยว ขอกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อฮะไปเจอกันอีกทีตรงจุดที่เราแยกย้ายกันเมื่อวานตามนั้นครับผมเย่ นู่นฟินใหญ่เลยนะชาวบ้านฟินใหญ่ สวัสดีครับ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 
คนเดียววันนี้
มาคนเดียวครับผม ทุกคนตอนนี้เราก็ย้อนกลับมายังเส้นทางเมื่อวานนะฮะก็คือถนนขนอมนะฮะสิชลที่สวยมากๆนะเมื่อคืนคงจะได้เห็นบรรยากาศกลางคืนไปแล้วส่วนวันนี้ฮะพามาดูบรรยากาศกลางวัน ซึ่งตรงนี้นะฮะจะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับที่สวยมากนะเราจะเห็นโค้งของถนนนะครับก็นี่มีแม่ค้ามาขายไอติมด้วยนะฮะ
ต้องให้สปอน
อ๋ออันนี้มาถ่ายรูปใช่ไหมฮะ
ครับผม
เนี่ยทุกคนขออนุญาตนะฮะคราวก่อนก็เจอนี่ใช่ไหมลูกนี้ นี่ฮะเราพาหวานใจมาแล้วนะทุกคนเนี่ยฮะ ตรงนี้รูปถนนจะสวยมากนะเนี่ยครับมันจะเห็นเป็นโค้งเว้าแต่ว่ากับกล้องอันนี้ไม่เท่าไหร่เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ่ายกับกล้องใหญ่ให้ดูแล้วเราก็ขอถ่ายภาพเช็คอินกับน้องบึกบึนก่อน <laughs> โอเครูปสวยครับผม ตามนั้น
บอลพาเที่ยว
ลุย ก็นี่แหละฮะบรรยากาศ ถนนก็สวยนะ ไปฮะเดี๋ยวเราไปต่อตรงนี้นะครับห่างจากจุดชมวิวเนินเทวดาที่เราไปปิดเมื่อวานนะตอนเย็นนะห่างกันสักประมาณ6 กิโล7 กิโลทุกคนไม่ไกลและจากจุดนี้นะไปอีกประมาณสัก3 กิโลทุกคนก็จะถึงอุทยานแห่งชาติขนอมทะเลใต้นะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บตราประทับอุทยานกันครับผม ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำการของอุทยานแห่งชาติ ขนอมหมู่เกาะทะเลใต้นะฮะก็จริงๆมีลานกางเต็นท์แต่ว่าเดี๋ยว อ๋อนี่ศูนย์บริการอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไปเก็บตาประทับตาก่อน ตรงนี้อยู่ติดถนนเลียบชายทะเลนะทุกคนตรงนั้นก็มีศาลาชมวิวเดี๋ยวพาไปดู มีบ้านพักนะ มาพักที่บ้านพักเจ้าหน้าที่ก็ได้นะหรือว่าลานกางเต็นท์นะตรงนี้ลานกางเต็นท์ก็ น่าจะติดทะเลแหละทุกคนอ๋อนี่ลานกางเต็นท์ นี่ฮะลานกางเต็นท์ก็ ติดทะเลทุกคนมีศาลาด้วยนะฮะหลบฝนได้นะถ้าหากคนไม่เยอะก็เข้าไปกางในศาลาได้นะเนี่ยมีสนามหญ้าอยู่ชิดติดทะเลนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเนินหน่อยตรงนั้นมีศาลาชมวิวทะเล นะครับก็ สวัสดีครับสวัสดีครับประทับตาอุทยานที่ศูนย์บริการเนาะ โอเค ไปครับเราไปประทับตาที่74สวัสดีครับสวัสดีครับ มาตั้งแต่ถนนลูกรังนะ เดี๋ยวนี้ถนนสวยแล้ว สมุดอุทยานนะครับสะสมตราประทับเราเหมือนจะมีเจ้าหน้าที่เป็น FC ให้เขาเซ็น <laughs> เคยดูเหรอครับพี่ งั้นฝากพี่เซ็นเลยเพราะว่าผมอยากได้ลายเซ็นเจ้าหน้าที่ที่แบบติดตามอยู่ <laughs>
บอลพาเที่ยวครับ
นี่นะครับทุกคนก็ขออนุญาตไปนี่ตรงนู้นนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ ทุกคนเนี่ยฮะไอ้ที่เราไปดูเมื่อวานเนี่ยครับเขาพับผ้าที่ความมหัศจรรย์ของหินนะของท้องทะเลนี่ครับเมื่อวานที่เราแบบเรือจอดไม่ได้ทุกคนนี่ดูใกล้ๆแล้วนิ่งๆแล้วนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุทยานขนอมทะเลใต้นะช่วยดูแลน้ำตกนะอุดมสมบูรณ์อันนี้ก็คือเกาะนุ้ยนะที่เราไปมาเนี่ยฮะน้ำทะเลจืดก็จะมีหลากหลายนะสวยงามนะครับนี่ก็คือความงดงามของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะแต่เราก็ไม่ได้ไปดูลึกเท่าไหร่มีโลมาสีชมพูด้วยนะครับแล้วที่กางเต็นท์ที่อุทยานก็อย่างที่เห็นร่มรื่นใกล้ทะเลฟินๆนะครับก็แวะมาได้เดี๋ยวเราไปกันต่อ โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตถ่ายคู่หน่อยครับพี่เป็นที่ระลึก
ฮะ ได้ นี่ฮะทุกคน ได้มาอีกหนึ่งตานะ474ละตามนั้นทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวพาไปดูจุดชมวิว ปึ๊บ มาแล้วครับทุกคนเมื่อกี้ ได้มีโอกาสคุยกับท่านหัวหน้า นิดนึงนะหัวหน้าบอกเอาลายเซ็นไหมเอาลายเซ็น <laughs> เราก็เกรงใจเหมือนกันนะคือเรื่องของเรื่องให้พี่เจ้าหน้าที่ที่เขาเป็น FC เราเซ็นเต็มหมดเรียบร้อยแล้วทุกคนก็เลยไม่มีที่เหลือไว้ให้หัวหน้าเลย นี่ฮะก็เป็นจุดชมวิวนะฮะติดกับอุทยานนั่นแหละครับทุกคนเนี่ยฮะเห็นวิวสวยนะแดดกำลังดีเลยทุกคนน้ำทะเลนะสีมรกตนะแล้วก็มีโขดหินนะฮะสวยงามแล้วก็ <laughs> สวัสดีครับมีศาลา นะฮะให้ชมวิวนะฮะหลบแดดเราก็พาให้ทุกคนมาดูคร่าวๆนี่ฮะถนนขนอมสิชนนะฮะคือสวยมากนะครับลองแวะมาดูไม่ว่าจะกลางคืนหรือกลางวันที่พักร้านอาหารก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะขับเนี่ยฮะเลาะเลียบริมถนนไปเรื่อยๆนะแล้วก็เราก็จะเข้าสู่อำเภอต่อไปนะครับท่าศาลาเราไม่แวะสิชลแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าพาไปดูชายหาดแล้วอ่ะประมาณนั้นนะทุกคนเดี๋ยวไปกันต่อฮะก็จะรีบๆนิดนึงแล้วนะเพราะว่านครศรีธรรมราชที่เที่ยวคือเขาเยอะเราอยากจะพาไปให้เห็นแบบเยอะๆให้ทุกคนได้เห็นแบบคร่าวๆนะฮะว่ามีอะไรประมาณไหนส่วนรายละเอียดเนี่ยคุณมาแล้วคุณเจาะลึกเอาในแต่ละที่เองที่พักตรงไหนสวยร้านอาหารตรงไหนดีนะฮะมีชายหาดอะไรระหว่างทางเนี่ยอีกเยอะมากพาไปไม่หมดทุกคนตามนี้แค่นี้เราก็ว่าเราสุดตามที่เราพอใจแล้วอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายน้องช้างหน่อยแล้วไปบ๊ายบายไปกันต่อ ทุกคน แบ่งปันความร้อน แดดร้อนใช้ได้เลยไปกันต่อฮะจากนี้เราจะเข้าสู่อำเภอไม่ท่าศาลาก็อำเภอพรหมโลกนะห่างไปประมาณ 50-60-70 กิโลเมตรไปฮะลุยกันดีกว่าต้องการลมเย็นๆนะฮะมาประทับใบหน้ากับถนนเลียบริมทะเลที่สวยๆไปฮะลุย ว่าแดดเปรี้ยงๆมา70กว่าโลทุกคน โอ้โห ร้อนใช้ได้เลยวันนี้ ตอนนี้นะเราอยู่ที่อำเภอพรหมคีรีนะตรงนี้นะเขาเป็นโซนของน้ำตกพรหมโลกนะทุกคนน้ำตกพรหมโลกเข้าไปอีกประมาณโลกว่าๆนะแต่ว่าเรามีงานด่วนที่ต้องเคลียร์นะทุกคนพอดีลูกค้าเขาจะให้เราไปเที่ยว5ชุมชนในภาคใต้เนี่ยฮะแต่ว่าเราต้องทำข้อมูลส่งไปให้เขาภายในวันนี้ทุกคนก็เลยจริงๆแล้วจะมีโซนแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอพรหมคีรีเยอะมากเมื่อกี้ที่เราเพิ่งผ่านมานะเป็น ถ้ำนะครับเป็นวัดที่ว่ากันว่าเป็นตำนานของสมเด็จพระเจ้าตากนะครับที่ว่าท่านมาบวชทางใต้ที่นครก็อยู่ตรงนี้ฮะอยู่ในโซนนี้เลยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวบอลขอเวลานะฮะเอาโน้ตบุ๊กออกมามานั่งทำงานตรงนี้เป็นคาเฟ่ชื่อว่าพรหมโลกแคมป์ไซต์คาเฟ่แล้วเหมือนจะมีลานกางเต็นท์ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรื่องที่นอนเนี่ยนอนนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่เดี๋ยวเราจะพักกินเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ทำงานที่นี่แป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวบอลจะพาทุกคนไปเที่ยวในโซนนี้นะฮะและตรงนี้ครับณัฐพัฒน์นะฮะไอ้น้องชายตัวแสบนะฮะแนะนำบอกว่าเฮ้ยต้องมานะครับตรงนี้บรรยากาศดีเราก็เลย พอดีจังหวะอยากหาร้านกาแฟด้วยฮะมานั่งทำงาน ตรงนี้ฮะหน้าน้ำตกเลยพรหมโลกแคมป์ไซต์ โอเคเข้ามาจอดข้างในดีกว่านะร่มๆโอ้บรรยากาศดีมากสวัสดีครับผม จอดรถตรงนี้ได้นะ โอ้แดดร้อนมากครับผมอันนี้คุณช้างหรือเปล่า อ๋อคุณจอมจำชื่อผิดโทษที คุยกับพี่น้องเมื่อคืนว่าจำโทษทีหัวร้อนแดดมันร้อนมากครับจำชื่อผิดอันนี้คือคุณจอมนะฮะรู้จักกับเจ้าบอสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะ
ได้ครับ
มีเครื่องดื่มขายนะเย็นๆ
มีครับมีกาแฟ
พอดี เฮ้ยมีคุณจอมมีลานกางเต็นท์ด้วยใช่ไหมฮะ
ลานกางเต็นท์กางได้เลยครับ
กลางริมน้ำได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
ทุกคนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันเพราะบอลไม่ไหวแล้วทุกคนหัวร้อนแดดร้อนจัดเลยคุณดูดิ โอ้โห พอมันร้อนก็ร้อนเอาจริงทุกคนแล้วตรงนี้ฮะอยู่ติดริมแม่น้ำแม่น้ำไหลมาจาก น้ำตกไซโยกนะครับสวยมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอลขอนั่งพักดื่มเครื่องดื่มเย็นๆทำงานแล้วก็เดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตเดี๋ยวพาเที่ยวต่อส่วนจะนอนที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันแต่เนี่ยเรื่องราวการเดินทางทำให้มารู้จักคุณช้างเอ้ยคุณจอม <laughs> โอเคมาไว้คุยกันครับผมอ่ะตามนั้นครับทุกคนนี่ร้านกาแฟเขาน่ารักมากใครไปเที่ยวน้ำตกแวะมาอันนี้ได้ เหนื่อยร้อน ทุกคนใช้เวลาเคลียร์งานกันพอสมควรนะตอนนี้ก็ ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วนะแต่ว่าน่าจะไปขึ้นที่ วัดถ้ำเขาขุนพนมอะไรสักอย่างเนี้ยตรงนี้แหละฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้พระนะฮะแล้วตรงนั้นเป็นประวัติศาสตร์ขององค์พระเจ้าตากสินด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมากางเต็นท์ที่นี่ริมน้ำฟินๆนะส่วนคุณจอมตอนนี้เขาต้องไปธุระที่สุราษฎร์ธานีแอบกระซิบนิดนึงนะสำหรับคนที่ติดตามใน YouTube นะคุณจอมก็เป็นนักธุรกิจที่เก่งมากเขาเป็นคนพื้นที่นะแล้วผมกับณัฐพัฒน์ก็สนิทกันเราอะเบื้องหลังกล้องเนี่ยเราก็เคยคุยกันว่าเฮ้ยผมเป็นคนใต้แต่ผมก็อยากมีบ้านแต่ว่ามีบ้านได้ไงเราไม่ใช่คนรวยแต่ก็เลยคุยกับคุณจอมว่าอนาคตอาจจะได้มีการเปิดที่พักแนวแบบพูลวิลล่าสักหลังหนึ่ง private สวยๆคิดราคาไม่แพงหุ้นกัน3คนเนี่ยแหละฮะก็น่าจะยังพอได้นะครับเพื่อให้เราทั้ง3คนนะคือคุณจอมก็มีตรงนั้นผมบอสจะได้มีบ้านอยู่ที่นครศรีธรรมราชแวะเวียนมาบ่อยๆนะแล้วช่วงที่เราไม่อยู่เผื่อใครอยู่แถวนี้หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากมาฟินๆนะกับบ้านของบอลของบอสอาจจะได้ก็ได้นะอันนั้นเดี๋ยวไว้ว่ากันมาแง้มไม่รู้จะเกิดหรือเปล่านะแต่ว่าอยากจะมาบอกคนที่ติดตามในคลิปนี้ให้ได้รู้ไว้ส่วนจะได้ไม่ได้อันนั้นเดี๋ยวไว้รอดูกันอนาคตนะค่อยว่ากันฮะแต่ที่แน่ๆเราได้มิตรภาพและ connection ที่ดีๆอีกหนึ่งคนจากที่นี่ฮะ พรหมโลกแคมป์ไซต์ มั้ง <laughs> ที่บอกไว้จำชื่อไม่ได้โอ้ยตายแล้วคุยกับเจ้าของที่พักตั้งนานดันจำชื่อไม่ได้ก็ตามที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนเข้ามานั่นแหละฮะ ไปฮะไปลุยกันต่อ น้ำตกพรหมโลกไปทางนี้นะทุกคนเนี่ยฮะเขาหลวงเขาใหญ่ๆมีเมฆลอยอยู่แต่ว่าเดี๋ยวไว้ไปพรุ่งนี้วันนี้เขาน่าจะปิดแล้วเย็นแล้วอุทยานบางทีแบบพอเย็นๆเขาก็จะปิดนะฮะ หรือว่าถ้ายังไม่ปิดนะมันก็จะต้องเร่งรีบในการเดินเข้าไปนะครับเราไปปีนถ้ำดีกว่า นะไปดูที่ถ้ำดีกว่าว่ามีอะไรให้ชมบ้างไปฮะ ลุย เสียงพนักงานต้อนรับ แล้วก็ FC มาเนี่ยชีวิตบอลพาเที่ยว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ออก YouTube กันนะสวัสดีครับเนี่ยขับรถปลอดภัยนะ นู่นข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยตามนั้นแหละตามนั้นแหละพี่ทำงานต่อนะลุงทำงานต่อนะอีใต้รูปใต้ไรไหม มาตามมาตามกันนั้น
ดัง
แทง
ติดตามอยู่เลยวะ
มา <laughs> คือถ้าเราไม่รีบมากเราก็ให้เวลากับเด็กๆได้นะแต่บางทีเราก็หัวฟูเหมือนกัน มาเดี๋ยวพี่เซลฟี่ให้มานะเอาไปยืนไปยืนให้นะตัวเล็กหนึ่งนะ โอเคอ่ะโอเครถปลอดภัยนะ โอเคเนี่ยนู่นก็มาตั้งงานต้อนรับนู่นเห่าใหญ่แล้ว พอได้ทราบประวัติคร่าวๆนะจากคนในพื้นที่เมื่อกี้ไปถามมานะทุกคนตรงนี้นะครับวัดเขาขุนพนมนะก็จะมีองค์ศาลพระเจ้าตากคล้ายกับที่จันทบุรีนะฮะที่ไหนที่พระเจ้าตากผ่านนะแล้วไปกู้ชาติก็จะมีศาลขององค์พระเจ้าตากตั้งไว้ที่จังหวัดตากก็มีนะฮะหลายที่เลยที่เราไปเที่ยวมาและที่นี่นครศรีธรรมราชนะวัดเขาขุนพนมองค์นี้เป็นรูปปั้นพญาตากสินพระเจ้าตากนั่นแหละฮะซึ่งมีความประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากอันหนึ่งที่เราเคยเรียนนะก็คือพระเจ้าตากถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์นะครับสิ้นพระชนที่ ธนบุรีนั่นแหละฮะแต่ทีนี้เนี่ยอีกตำนานหนึ่งก็อันนั้นเขาบอกว่าเป็นแค่ฉากหน้าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยฮะท่านมาบวชแล้วก็สิ้นชีพก็คืออยู่ที่นี่ฮะวัดเขาขุนพนมนี่แหละมาบวชที่นี่แหละครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีหลักฐานเจอหลักฐานจากคล้ายๆหมวกแล้วก็เครื่องคล้ายๆเครื่องราชของกษัตริย์นู่นนี่นั่นนะฮะก็คืออยู่ในถ้ำอยู่ในบริเวณแห่งนี้นะฮะก็เลยสันนิษฐานว่าอย่างนั้นทีนี้เนี่ยที่มาที่ไปก็คือในพงศาวดารหรืออะไรที่คุณน้าเมื่อกี้บอกนะว่าแท้ที่จริงนะพระเจ้าตากเคยมาที่นครแห่งนี้แล้วเพื่อมาปราบกบฏและตอนนั้นได้มาเจอท่านเจ้าอาวาสเพื่อขอเกณฑ์ไพร่พลไปปราบกบฏท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเฮ้ยเดิมทีไม่ให้พระเจ้าตากก็บอกว่าถ้าเราพ่ายแพ้กบฏท่านก็ไม่มีศาสก็คือก็จะไม่มีกษัตริย์หรือไม่มีใครที่มาทนุบำรุงศาสนานะเจ้าอาวาสก็เลยเดี๋ยวจะทำการปลุกเสกจะทำนู่นนี่นั่นอนุญาตให้คนในพื้นที่ไปเป็นไพร่พลจนสุดท้ายพระเจ้าตากชนะแต่ว่าก่อนที่จะให้ไพร่พลเนี่ยท่านเจ้าอาวาสบอกว่าถ้าท่านทำสำเร็จรวบรวมแผ่นดินนู่นนี่นั่นได้ท่านจะต้องรักษาสัจจะก็คือมาบวชยังวัดแห่งนี้ซึ่งพระเจ้าตากก็เลยได้รักษาคำพูดมาบวชแล้วก็อยู่ที่นี่นะครับฉะนั้นตรงนี้นะฮะจริงเท็จประการใดก็มันเป็นตำนานเล่ามา 2-3 แขนงนะฮะตามตำรับตำราไม่รู้แต่ที่แน่ๆตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์นะฮะให้ได้เรียนรู้เรื่องของประวัติต่างๆนะครับแล้วก็จะมีความเป็นมาของเกี่ยวกับพระเจ้าตากเนี่ยฮะในทั่วบริเวณและหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นถ้ำที่บอลกำลังจะพาทุกคนไปดูดีกว่าครับว่าถ้ำแห่งนี้สวยงามน่ามาท่องเที่ยวและมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ประเทศไทยมากแค่ไหนครับตามมาเลย โอ้ยเจอบันไดแล้วท้อแท้ เนี่ยมาดูกันนะว่ากี่ขั้นเขามีตัวเลขแปะไว้ด้วยนะฮะ ไปฮะ พอได้เหงื่อซึมนะทุกคนบันได 245 ขั้น ตรงนั้นนะฮะจะมีเขียนอยู่นะฮะเกี่ยวกับความผูกพันนะครับของพระเจ้าตากสินนะตรงนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่กรรมฐาน นะฮะแล้วก็เนี่ยครับจะมีองค์พระแล้วก็จะมีกำแพงที่คล้ายๆกำแพงวังนะฮะ ถูกประดับประดาไว้ด้วยถ้วยชามเซรามิกแล้วก็ด้านหน้านะก็จะมีเหมือนรูปปั้นยักษ์นะประดับอยู่ ดูเก่าแก่โบราณนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นองค์พระแก้วมรกตแล้วก็มีพญานาคนะฮะแล้วก็มีองค์พระพุทธรูป ถ้ำน่าจะไปทางนี้จำไม่ได้เหมือนกันแต่ตรงนี้มันไปไม่ได้ละ ซึ่งตรงนี้ฮะเขาสันนิษฐานว่า คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็เป็นเรื่องเล่าต่อกันมานะเพราะมันเป็นหลายร้อยปีนะจะจริงเท็จแค่ไหนยังไงมันก็เล่าได้ด้วยปากเพราะมันไม่มีการถ่ายคลิปวิดีโอหรือรูปภาพอยู่แล้วนะ ซึ่ง จากคำเล่าขานเนี่ย เขาบอกว่าด้วยตำนานที่บอกว่าพระเจ้าตากสินต้องรับปากกับท่านเจ้าอาวาสว่าต้องมาบวชที่นี่สละราชบัลลังก์ท่านก็ไม่อยากจะยุ่งกับเกี่ยวกับอำนาจลาภยศนะท่านก็สละมาแล้วก็มาบวชนะครับตรงนี้ก็เลยเอาพวก ศิลปะต่างๆของเมืองหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปปูนปั้นรูปยักษ์หรือว่าการตกแต่งนะฮะถ้วยชามเซรามิกอะไรพวกนี้ฮะตามตำราที่เขียนไว้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของศิลปะของเมืองหลวงนะครับก็เอามา ประดับไว้ซึ่งในโซนเนี้ยมันไม่มีศิลปะแบบนี้นะครับก็เลยเป็นหลักฐานที่อ้างอิงได้ว่านี่แหละฮะก็ สมทบกับเหตุผลนะครับที่ว่าพระเจ้าตากสินมาบวชเนี่ยพอจากเรื่องเล่าจากตำนานตรงนั้นแล้วบวกกับพวกของใช้ พวก ข้าวของการประดับประดานะฮะ องค์พระพุทธรูปต่างๆนะครับที่เฮ้ยจริงๆต้องมาจากส่วนกลางแถวนี้ไม่มีนะครับก็เข้าใจว่าพระเจ้าตากสินตอนที่มาที่เนี่ยก็ขนมาด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้ เราหาทางเข้าถ้ำอยู่ฮะ จะมีถ้ำ ที่ต้องเดินลงไปนะฮะแล้วด้านในมีองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ สงสัย ไม่เดี๋ยวขึ้นไปให้สุดตรงนี้ก่อน เราก็มาเย็นมากแล้วนะไม่มีคนเลยบนนี้ แต่ก็ยังพอได้อยู่ยังมีแสงอยู่ ทางลงตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ครับเป็นแค่ลาน เป็นแค่ลานบอลเคยมาแล้วนะฮะ เป็นแค่ลานให้ไหว้พระนะฮะ ตรงนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยเดี๋ยวไปสำรวจกัน ถ้ามาคนเดียวแล้วจิตอ่อนก็ยังไงก็แนะนำนะฮะไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง ให้เรียบร้อยนะฮะ น่าจะอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ มีป้ายอยู่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดู ก็จะมีทางแยกเดินนะฮะให้ศึกษาในหลายสิ่งอย่างนะ ก็ดูเอาเมื่อกี้ก็ผ่านมาทางแยกให้ไปไหว้พระเหมือนกัน เนี่ยฮะ ถ้ำเทวดาตากฟ้า น่าจะประมาณนี้ฮะด้านในจุได้ประมาณ1,000 คนนะครับความลึก20 เมตรนะฮะมีพระพุทธรูปอยู่แล้วก็นี่มีรูปปั้นเสืออยู่ด้วย มาฮะไปบุกถ้ำกันครับผม ถ้าหากบางคนนะต้องบอกก่อนว่าบางคนถ้าไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ทางด้านนี้นะฮะ ก็มาเที่ยวชมได้นะครับวัดตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดสวยนะแล้วก็ดู ฟิลผจญภัย นี่มีหมาด้วยหมามาอยู่ในถ้ำได้ไงวะ มีทางเข้าสองทางถ้ำไปทางนี้แต่อย่างนี้อันนี้อยากรู้ว่าเป็นอะไร อยากรู้แต่ถ้ำไปประตูนู้น อยากรู้เรามาแล้วต้องมาให้สุด ด้านในเปิดไฟสว่างนะไม่ต้องกังวล อ๋อโอเคทุกคน ด้านในเป็นห้องที่ไว้ปฏิบัติธรรมนะพระท่านก็จะมานั่งกรรมฐาน นี่ฮะก็มีทางออกนะครับตรงนี้ให้อากาศ ปลอดโปร่งโล่งสบายนะฮะเป็นที่ที่ให้พระท่านมากรรมฐานแบบปลีกวิเวก นะแล้วตรงนี้น่าจะมุดไปได้ ไปฮะเราก็จะมา ลุยๆอ๋อทุกคน นี่ปากถ้ำจริงๆเข้าจากเมื่อกี้ก็ได้ทุกคนแต่ว่าลงจากตรงนี้ก็ได้ เนี่ย น้องหมาน่าจะอยู่ข้างในเนี่ยฮะทุกคน เห็นไหมครับถ้ำพระองค์ใหญ่อยู่ด้านในเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน แต่ตรงนี้ต้องเดินระมัดระวังนิดนึงทุกคนจริงๆทางเข้าน่าจะมาจากทางนู้นนะแต่ว่าโอ้ไม่เอาเรามาจากทางนู้นดีกว่าตรงนี้ก็ ไปทางนู้นดีกว่าตรงนี้ก็อาจจะเหมือนแบบ ให้พระท่านมาแบบนั่งสมาธิ แต่ผมเดาว่าคงจะเป็นแค่ช่วงๆนะอย่างเช่นช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ก็ต้องพิจารณาถึงนักท่องเที่ยวด้วย นะคงจะกรรมฐานไม่ได้นะถ้านักท่องเที่ยวแบบเดินเข้าเดินออกก็คงจะมีเวลาของเขาอยู่ เสียงหมาหายไปแล้วเมื่อกี้ยังเห่าอยู่ในถ้ำอยู่เลย ไม่น่าจะมีทางออกทางอื่นด้วยแปลกๆนะเนี่ย ทุกคน โอเคฮะเดินลงบันไดมานะ ตรงนี้ก็มีองค์พระประธานนะฮะ น่าจะเป็นพระองค์ปฐมพระพุทธเจ้า นะฮะดูจากเครื่องทรงนะครับแล้วก็ด้านบนนะฮะทุกคน สว่างนะฮะก็ด้านบนนะครับแสงส่องลงมาได้นะ ก็มีต้นไม้ตรงนี้ก็จะเป็นโถงถ้ำที่ ใหญ่โตทีเดียวนะฮะทุกคนแล้วก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานที่บอกว่าจุคนได้ประมาณ 1,000 คนนะก็จะมีพระพุทธรูปนะครับองค์เล็กๆนะฮะ อยู่บริเวณผนังถ้ำเนี่ยรายล้อมเลยตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะซึ่งเราก็ต้องเคารพสถานที่นิดนึง นะแล้วก็ตัวไฮไลท์ที่บอกว่าเห็นปุ๊บรู้ได้เลยว่าจะเป็นวัดถ้ำเขาขุนพนมก็คือองค์พระพุทธรูปนะฮะที่องค์ใหญ่มากนะก็คือมาสร้างกันในถ้ำนี่แหละทุกคนโอ้โหปีนขึ้นปีนลงคิดดูฮะนี่คือความเพียรนะความศรัทธาล้วนๆนะฮะ ก็องค์ตรงกลางวิจิตรงดงามนะฮะองค์โตแล้วก็จะมี ซ้ายขวาด้านละ2องค์นะครับก็ประมาณนี้นะฮะอีกหนึ่งสถานที่เที่ยว unseen แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์นะฮะของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะก็เอาเป็นว่าตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วเราก็อยู่คนเดียวด้วยเดี๋ยวไหว้พระนะฮะแล้วก็กลับขึ้นไปหาน้องบึกบึนแล้วก็ไปยังลานกลางเต็นท์กันครับผม ฮึบโอ้ย เมื่อย <laughs> โอ้ยถึงกับต้องแวะซื้อน้ำเย็นทุกคน ขึ้นบันไดไปเกือบ300ขั้นลงมาอีกขาก็พอได้ล้านะทุกคนไม่ไหวจะถ่ายต่อแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะปิดวันนี้นะก็ให้มาดูบรรยากาศนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ตอนเข้ามายังไม่ได้ให้ทุกคนดูแบบละเอียดละเอียดแต่เดี๋ยวแบบละเอียดเนี่ยพรุ่งนี้ถ่ายให้อีกทีนึงเนี่ยเขาจัดสนามหญ้าไว้สวยมากนะทุกคนนะน่านั่งเล่นนะครับมีจุดเช็คอินต่างๆนะฮะตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะฮะซื้อข้าวซื้ออะไรสั่งอะไรมากินได้ไม่แน่ใจมีหมูกระทะหรือเปล่านะแล้วก็ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะฮะก็ค่ากางเต็นท์ไม่รู้ว่าเท่าไหร่100 150 200ไม่รู้ว่าเขาไม่ยอมเก็บตังค์หรอ <laughs> ไอเราก็เกรงใจนะตรงนี้ก็นั่งเล่นได้นะทุกคนแล้วตรงจุดนี้นะก็จะเป็นลำธารนะใกล้ชิดติดลำธารแล้วก็มีโขดหินนะมีแอ่งน้ำให้เล่นนะฮะตรงนั้นก็พอแช่ได้ลึกพอสมควรแต่ช่วงนี้น้ำน้อยนะฮะถ้าจะมาให้ฟินๆเลยก็ต้องมาสักช่วงสิงหานะครับน้ำก็จะเริ่มเยอะแล้วรับรองตรงนี้ได้ฟินแน่นอนกับโขดหินแก่งหินให้เอาตูดไปแช่แล้วก็จะมีวิวนะเขาหลวงที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเป็นเทือกเขาอย่างที่บอกไปพาดผ่าน2จังหวัดเลยนะถ้าจำไม่ผิดหรือ3จังหวัดไม่แน่ใจนะนู่นฮะยอดใหญ่แล้วก็เมฆนะฮะกำลังโอบกอดขุนเขาอยู่กับท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีนะฮะนู่นฮะกลายเป็นสีส้มละ บรรยากาศคือดีมากตามนั้นฮะเดี๋ยวบอลหาที่พักกลางเต็นท์แถวนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันอีกทีนะฮะว่าอะไรจะยังไงนะสำหรับวันนี้ Good night ราตรีสวัสดิ์ออกไปใช้ชีวิตได้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตบ๊ายบาย